เดียว โอเคนะ มุมกล้องไง แล้วคนเลยคนตัวเล็ก
อุ้ย
พี่ลูก
เฮ้ยได้แล้วปะ
เฮ้ยโตมาแล้ว
เฮ้ยได้แล้วพี่นี่ไง
อุ้ยพี่แจ็คได้แล้ว
โอ้ยเอาว่ะ
หายเมาเรือแล้วอย่างนี้
โอ้ย
มาแล้ว
ยังโดดโชว์เลย
สวยสวย
ตามไปท้ายครับเดี๋ยวมันเข้าท้าย
พี่แจ็คตาม
จังเลย
โอ้ย
โอ้ยบัดตบมันเล่นเกือบแล้วนี่ เกือบไปแล้ว มันจะมากินน่ะ เอาอันนี้เร็ว เอากินก็กินมา
โตมอง
กินก็กินไม่ว่ากันโอ้ยกินก็เอาไป
เจ็บโหด
เอามาเยอะเลยครับ
เอ้า
เดี๋ยวกันจริง
อุ้ยตัวใหญ่
มา นี่ตัวนี้ขึ้นตัวนี้ขึ้น
โอ้โห
อุ้ย
ว้าว
เป็นไง แรงมันเยอะ
ยกลอยเลยอ่ะ
เอาพี่แจ็ค
มาปัดไหมมาเอา จะปัดขึ้นแล้ว
เอาจนได้นะคะเหยื่อไมโครจิกของเรา